รถถอยหลังนะจ๊ะรถถอยหลังลูกค้าระวังครับ
ผมไม่ค่อยได้เอา
ระวังนะจ๊ะ ลูกค้าครับ ขอความร่วมมือหน่อยครับแป๊บนึงครับอย่าได้ของครับ
พี่คนนี้ทำงานหนัก
โทษนะคะโทษนะคะมารถออกก่อนครับแป๊บนึงครับแป๊บนึงอันตรายครับ โอ้ย ระวังขาครับระวังขาโอ้ย
งั้นไม่ต้องออก
มันก็ขายไม่ได้หรอกแบบนี้มันอันตรายโดนขา
ไม่ใช่ว่าไม่
อยากขายให้เลยไม่ให้ความร่วมมือ
ไม่งั้นไม่ต้องออก
ไม่ต้องออกแล้วพี่
ไม่ได้หรอก
เขาเป็นอย่างนี้ทำอย่างนั้นเลย
เราไม่ใช่ว่าไม่อยากขายโอ้โหด่าเรา กลัวอุบัติเหตุไม่ใช่อะไร
โอ้โห
ก็ข้างนอกยูโป้ไม่มีไง ต้องเป็นอย่างนี้
ต่อยตีกันแล้วมั้ง
ไม่ต้องนะ
พี่ต้องจัดระเบียบก่อนเถอะ
จัดไม่ได้หรอครับ
สำหรับท่านสมาชิกที่ซื้อสินค้าไม่เกิน10 ชิ้น ไม่ชำระด้วยทรูวอลเล็ตชำระด้วยเงินสดและไม่แลกใบเสร็จ
ใบเสร็จสินค้าเวชภัณฑ์สินค้าที่ชำระเงินแล้ววงเล็บเสร็จสินค้า